อุ๊ยแม่ปุ้ยพิมลวรรณใช้คำสรรพนามนนกุลหวานใจแอฟทักษอรแบบนี้ทำเอาแฟนๆฟินไม่ไหวปีหน้าแต่งเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังพัฒนาความสัมพันธ์นะคะก็ขยันสาดหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินแบบไม่ต้องพักสำหรับคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานเมื่อพักหลังๆนะคะจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักปนอบอุ่นออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ยิ้มตามอย่างล่าสุดนะคะนนกุลเนี่ยเพิ่งจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของหวานใจแอฟทักษอรและมีโมเมนต์ครอบครัวนนกุลที่ให้การต้อนรับแอฟทักษอรและก็น้องปีใหม่อย่างอบอุ่นโดยล่าสุดนะคะใน ไอ จี แอป underscore นนกุล underscore supporter นะคะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่นนกุลเนี่ยไปอวยพรปีใหม่แล้วก็บังเอิญเจอกับแม่ปุ้ยพิมลวรรณซึ่งก็ถามว่าน้องเขยมาทำอะไรทำเอาแฟนๆถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้กันเพียบเลยนะคะบอกเลยว่าแม่ปุ้ยเนี่ยคือตัวชงที่แท้ทรูโดยเพจดังกล่าวนะคะได้เขียนแคปชั่นว่าชัดเจนทุกประโยคนะคะนนกุลเท่ากับตามแม่ปุ้ยเลยได้ๆชอบความสู้กลับของประโยคอ่ะคือนะแต่ผมแซวถึงแฟนคลับอีอีใครอยู่ด้วยก็ชอบหลังจากคลิปนี้นะคะไปแพร่ออกไปก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามากดหัวใจแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักมากมายนะคะอาทิเช่นน่ารักน้องเขยเขามาทำอะไรร้ายเขินเลยน่ารักเพราะชานนท์แฟนแม่แอฟเขินตามที่ป้าปุ้ยแซวแล้วก็ขำการหมุนถุงหิ้วติ้วๆของอาตุยคู่นี้เขาน่ารักกันมากนะคะน้องแอฟกับน้องนนท์ถ้าเขาอยู่ด้วยกันอุ้ยแม่แม่พี่ตัวชงน่ารักน้องเขยมาทำอะไรผมมาอวยพรปีใหม่เอ็นดูความน่ารักนนกุลอุ้ยพบคนน่ารักหน้าแดงสามอัตราค่ะถ้าเจอแฟนนี่คงเซอร์ไพรส์น่าดูเลยน้องเขยมาทำอะไรงุยน่ารักอ่ะพี่ปุ้ยเรียกนนท์ว่าลูกเขยนนกุลไม่ติดนะแถมยิ้มชอบใจ งื้อน้องเขยสายตาเต็มไปด้วยความเอ็นดูน่ารักเสียงคุณแอฟรักนะแม่ปุ้ยถูกใจประโยคนี้กัปตันเรือผมชงเองจิ้นเองเหลือพื้นที่ให้ลูกเรือแบบผมทำงานบ้างครับอะไรจะน่ารักเกินเบอร์ขนาดนั้นพี่ปุ้ยชงเข้มมากน่ารักไม่เจอหวานใจเลยโอ้ยแม่ปุ้ยน่ารักโอ้ยเขินแทนน้องเขยน่ารักมากนนกุลเราชอบนนกุลมากชอบแม่ปุ้ยบอกน้องเขยปีหน้าได้ดีค่ะแต่งเลย
อะไรนะคะ
อะไรนะคะเมื่อกี้ขอสรรพนามใหม่ค่ะ
น้องเขยเขามาทำอะไร
น้องเขยเขามาทำอะไร
วันนี้มาทำอะไรจ๊ะ
ทำอะไรคะ
มาสวัสดีปีใหม่
อ๋อมาคนเดียวเหรอ
ตอนแรกว่าเดินเข้ามาอุ้ยเสียดายถ้าเกิดพี่เขาอยู่
เอ้ย
ทักทาย
อ๋อไปเข้ารายการเนี้ยแหม่มาคนละวันก็นั่นน่ะนะ
ถ่ายแล้ว
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ